อ๋อแล้วก็ผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox กันในแบบ The Strongest Battlegrounds นั่นเองก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเลยที่ผมบอกว่า จะมา ใช้ Tatsumaki เนี่ยมาตบคนใน map ในเซิร์ฟหลังเซิร์ฟปกตินั่นเองมาดูกันว่าจะเป็นไงนะแล้วก็ผมปลอมตัวเป็น Bacon ที่ไม่ค่อยแน่นเนียนเท่าไหร่นะเพราะว่าคิวผมเนี่ยคือมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแบบ total kill อะไรเนี่ย เป็นว่า คือถ้าคนไม่สังเกตก็อาจจะไม่รู้แล้วกันนะเป็นว่าอย่างงี้ โอเคเป็นว่า มาเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นไง เริ่มจากคิวแรกเลย หาคิวแรกกันคิวแรกจะเป็นใครนะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยคิวแรกสบายเลย คิวแรกก็สบายแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้กี่คิวนะช่วยนับให้หน่อยแล้วกัน เฮ้ย ใครมาตามกันวะ อุ้ยแต่อย่างนี้เจอมาอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะผมต้องลาช อุ้ยลาชไม่ทันนั้นก็ โอ้ชิตโอ้ชิต โอเคใครจะอยู่ก็อยู่อะไรลาก่อน ไอ้สกิล Tatsumaki เนี่ยมันรู้สึกดีไว้พอสมควรเลยเนี่ย โอเคถ้าใครได้ยินเสียงดังก็ขอไปเลยกันเดี๋ยวเบาเสียงให้ โอเค โอ้โหเสียงคือ โอเค อ่ะ เอาใครก่อนดีเนาะ คนที่เปิดนี่ก็น่าสนใจนะเนี่ย เป็นน้องหมา โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่น้องหมา โอเค Tatsumaki เนี่ยข้อเสียของมันนี่คือไม่มีตีนะผู้ชม อุ้ย ไอเนี่ย เอ้ยเอ้ยนมเดี๋ยว ไหนวะ อ๋อ แต่อันนี้มีแต่นมวะ ก็ เฮ้ย ขังคู่เลยเฮ้ยตัวนี้แกตายตัวนี้แกตายตัวนี้อะไร ตัวนี้มันเอามาสลับคู่กันนี่หว่าคือมันไม่รู้เว้ยว่า โอ้ งั้นก็คู่เลยแล้วกัน เปิดติดซะด้วย โอ้ยตายโอ้พลาดท่าว่ะลืมดูเลือดเอ้า มันเคาน์เตอร์ดิเคาน์เตอร์ แต่ ก็ เกิดตรงนี้ก็ดีเลยดิ อุ้ย เอา โอ้ย ดึงมาก่อนครับน้อง เปล่า โอ้เชี่ย เย่เย่เย่สุดไปเลย เออ ถ้ามีอันติเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้ว่ะ โอเค เออโอ้ยไม่ เออ มาโดนล้านวะเฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่วะ เอ้า โอ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะ โอเคสวย มาให้กันแหละ โอเคเลยถ้าอย่างนั้น โอเคช่างมันแล้วกันปล่อยเพื่อนเราไป โอ้ย เฮ้ย นั่นแหละ เอาไปทางนี้ทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ ไม่รู้ skill 4มันดึงเข้ามาด้วยหรือเปล่านะ มันจะแบบเดินชนแล้วก็แบบ เกิดต่อเอานั่นก่อน <laughs> โอเคโดนขัง ตาย ขอยุ่งหน่อยแล้วกัน เมียว เฮ้ยจะหนีไปไหนครับน้องเห็นเล่น Tatsumaki ไม่ได้เลยเนาะ ชอบ ดึงมาครับผมทุกคนเลย เอาโอเค มา แบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคู่ต่อสู้ครับผม โดนคู่ครับ มาเดี๋ยวพอเล่นเลื่อนน้อยเสร็จเดี๋ยวโอ้โดนฆ่าตาย ก็ต้องรีบขัง ขังไม่ได้ คือถ้าเมติคือเปิดไปแล้วนะเนี่ย ชุ อย่างนั้นแหละ ตายสวย เคสกิลค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชมมา ใช้ไม่โดนเลยว่ะ ไหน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 ละ ไม่ได้วะ โอ้ตายไม่ใช่ตายดิไอเตียนหมดพอดีวะ ใช่ใช่ มาสู้เล่นจนตีหมดนะดิ อะไรวะเนี่ย อย่าเพิ่งไอ้นี่อย่าเพิ่งยุ่งครับ น้องอย่าเพิ่งยุ่งครับ สวยตาย โอเคมา ถ้ามันเกิดมาแล้วมันก็ตายวันนั้นไหนคนนั้น คือเราไม่มีอะไรต้องฟาร์มตีแล้วเพราะเราไม่มีตีครับผม โอ้ยโดนเล่นโอ้ยโดนเครียนอ่ะโดนเครียนอ่ะคอยโดนเครียนเด้อ เดี๋ยวก็โดนเล่นแบบ นี่มันอยากจะเอาอีกเหรอวะ มาดิ จะเอาอีกก็ได้ครับได้หมด ใส่เดี๋ยวได้หมดขอแค่มาคนเดียว เฮ้ยผมว่าได้คู่แหละเดี๋ยว มีคนเปิดเตี๋ยทำไงดี เฮ้ยโหแววไปนี่หว่า โหแววคนเปิดตี กูหลอนน่ะ โอ้ย นะครับ ไม่เคยเห็นคนเล่น Tatsumaki หรอ ยืนนิ่งเลยนะเมื่อกี้ โอเค รู้แล้วมันยืนนิ่งเพราะอะไร ค่อยเสนอไปทางอื่นเหรอวะ มันจะเอาคนอื่นมาคือเอามันเอาถูกคนนะมันเอาเพื่อนเลยนะ ผมได้คนสู้แล้ววะ เฮ้ยชุบ โอ้โดนลัสคิวไหมเนี่ย โดนลัสวะ โอเค ไหนก็เรามีก็ตายแล้วนะ โอเคนี่มันยังเปิดตีอยู่เลยเหรอวะตีมันนานจังวะ โอ้โห โอเค มา เราอุ้ยได้โหแค่ไม่กี่คิวเองอะอะไรวะ มีคนโดนเคาน์เตอร์ไงคือประเด็นคือมีคนโดนเคาน์เตอร์ โอเคแล้วคือใกล้ตายละตอนเนี้ย ไม้หมดไม้หมดตายละ แต่ก็มีคนใกล้ตายอีกคนนึงว่ะไม่ใกล้ละตายนี่หว่า ส่วนใหญ่พวกที่ได้เป็น Bacon คือมันไม่ค่อยมีใครอยากสู้ด้วยนะเนี่ย มานี่โอ เออ เออ ก็จะตาย ชูเป่า สมากีอ่ะ ไม่ได้วะ โอ้ยอะไรวะน่ะอ๋อ ขอเล่นหน่อยขอเล่นนี่หน่อย เฮ้ยวอคโบคโบไม่ได้วะ อะไรเนี่ยได้ มาคู่ครับ อ้าว มันเล่นหมดเลยวะ โดนหมดโดนหมดใส่เดี๋ยวได้หมด ขอร้อง อุ้ยมันโดนใครวะนั่นน่ะ เฮ้ย โอเค ได้วะ เฮ้ยชิบ ขอไม่ได้เพทูวินนะครับไม่ได้สแปม <laughs> คนโม้อะ มาดิ ใช้หมัดบลูทูธเหรอครับหมัดบลูทูธก็ไม่ทำอะไรไม่ได้นะ คลิปนี้คุยเขาว่าฮาบ่อยมากเลยวะ โอเคตาย <laughs> แบบนี้คือทรงนี้คือตายครับ บอกเลย มาขอยุ่งเรื่องคนอื่นต่อมาเลย แล้วมันเกิดแบบมันล้างแค้นแน่เลยวะ โอ้ไม่วะเอ๊ะแปลกอะไรเนี่ย เดินมาเหมือนจะเดินไปทางอื่นแต่กลับมาใช้หมัดบลูทูธใส่คนอื่นและคนนี้ สวย โดนร้ายไปหลายรอบแล้วนะ <laughs> คนเนี้ย มันก็ <laughs> หันมามอง คือมันมองคือมันไม่ทำอะไรอะแล้วคือเราก็ไปต่อเลย มันไงเกสเวน Bacon นะครับรู้จักเปล่าหนังเรื่องเนี้ยมันนะ อุ้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ย อ๋อเหรอ Pay to win รู้เลยมีว่า Pay to win ก็ Pay to win ก็ไม่ได้ส่วนนะครับ Pay to win แล้วมันหนักใครหรอครับ Pay to win แล้วมันหนัก ใครหรอ ขอต่อเลยแล้วกัน นะครับน้องบ้าว เดี๋ยว ปลามั่วๆครับ เฮ้ยที่ถังขยะนี่มันปลามั่วๆนี่มันอะไรกันเนี่ย มันปลาไหน เฮ้ย คิดว่าจะทำอะไรเอ้ยลืมไปไอ้นี่ระยะไกลกันนะเนี่ย แต่ skill นี่แรงจริงแรงจริงเลยจานดูเลือดไม่เชื่อ โอ้จะปิดฉากก็ไม่ได้เนาะ แต่ประเด็นคือเกี่ยวตัว combo แบบ GG ซี่โหลว่าน้อง โอเคว่าน่าจะตายแล้วแหละ อยู่สูงไม่ตายอีกเกิด โอเคนี่ตายของจริงครับ น้อง ตายของจริงครับ ขอล้านหน่อยแล้วกัน คือคนที่แถวนี้เขาชอบร้านบ่อยเว้ยผู้ชม จะต้อง <laughs> สายร้านคือผมไม่ใช่สายร้านนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นแบบมันคือหัวหน้าคิดแล้วมันคือมันต้อง ร้านจริงอะ รอบสองโอเคเจอคิวแล้ว มาหาคิวเรื่อยๆครับทำให้คิดไม่เบื่อเนาะ น้องแบบ มันจะล้านให้ได้เลยว่ะ ไม่ใช่สิมันจะเอาเราอย่างเดียวนี่ว่า โอเคไปเลยเอานี้ก็ได้นี่ก็ได้ โอเคไม่เป็นไร ไอ้นี่แหละ เอาแหละ โอเคปล่อยเพื่อนเราเอาไปนะผู้ชม เราไม่ได้สายอะไรนะอยู่แล้ว แล้วคือเราขึ้นเยอะมากเลยอะแต่ที่เราบ้าคลั่งมานับไม่ถ้วนนะผู้ชม มา เขาเป็นเหยื่ออะไรพิเศษต่อไป มันก็พิเศษหมดแหละ คิดว่านะ เฮ้ยนี่มันสายอะไรวะเนี่ย โอ้โดนลาซื่อ อะไรก็ โอ้ตาย ก็ว่าอยู่ เอาใหม่ใหม่ก็ได้คนเรานะมันต้องพลาดกันบ้างเข้าใจไหม อึ๊จ้าไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ แล้ว เอาต่อเลยเนี่ยสายแหลกเสื้อ คือผมเป็นสายที่แบบไม่ค่อยลานะผู้ชมแต่ว่ามันเพื่อคอนเทนต์นะผู้ชมเข้าใจไหม นี่ผมพูดมากี่รอบแล้ว2รอบแล้ว ตอนนี้คือ มันไม่โดนได้ไงวะ แต่อย่างยาโดน 100% สภาพพิวเพย์ทูวิน อ๋อ แหลกเกินอ่ะ ไปหาคิวต่อไปง่ายๆครับผม ก่อนอื่นต้องเอาไอ้นี่ก่อนเลย ผมพยายามเอาคนที่มันตัวดูแบบไม่ค่อยเก่งแล้วคือคิวน้อยๆไว้ <laughs> คือไม่ใช่อะไรนะคนที่เก่งเก่งแล้วก็สู้ไม่ค่อยจะได้ ประเด็นคือไอ้พวกนี้มันชอบสแปมเว้ย ไม่โดนนะคือระยะมันก็ไม่ได้กว้างไกลอะไรขนาดนั้นซะด้วย โดนได้ โดนเล่นแหละ ฮะ คิดว่าหลบไม่ได้หรือไง ออกเกมไปเลย นี่ผมทำคนออกเกมไปได้แล้ว1คนในคลิปนี้อ่ะ อุ้ย จะมาทางนี้หรอไม่ได้แอมหรออ่ะมาเอาไอ้คนนี้คนสุดท้ายเลยกันก่อนที่จะปิดคลิป เอ้ยเอานี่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 น่าสนใจ เอา Bacon นี้ก็ได้ โอเคโอเค มันร่วมหมดเลยว่ะไอ้นี่ Bacon เอาไอ้นี่เกิดเลย โอ้ คนนี้คนสุดท้ายก่อนปิดคลิป โอเคแล้วมันโดนใครแกล้งมาวะ เฮ้ย เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน มาไม่ต้องคิวสุดท้ายละเอาใครก็ได้ตอนเนี้ย ใครที่ฆ่าได้ มา กูจะตายตาย แล้วคือหนีไง โอ้ ตาย ขออีกสักคิวหนึ่งได้ไหม มันนานไปแล้วอ่ะไปว่าคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคลิปนี้อาจจะไม่ได้การตัดต่อเยอะอะไรมากนะเพราะว่า คลิปนี้คือค่อนข้างนานนะแล้ว อะไรวะเนี่ย ก็ถ้าเกิดตรงนี้ก็ เสียใจด้วยนะเองควรไปเกิดที่อื่นว่ะ อ่ะ ขอคิวสุดท้ายจริงๆแล้วรอบนี้ ขอสแปมแล้วกันมันไม่รู้จักหรอกว่าสแปมมันคืออะไร ไอ้ผู้เล่นใหม่คือมันจะไม่ค่อยพิมพ์อะไรเว้ยคือมันจะไม่คิดอะไรมาก ปลาโดนฆ่านะ มันบ้องอย่างเดียวเลยหรือไงวะเนี่ยอ่ะแล้วคือโดนละ แต่ว่าคลิปนี้จบเพียงนี้กันโดนละ ก่อนปิดคลิปเลย ว่าจะมีหน้าผมบ๊ายบายอย่าตามมาแล้วกัน